สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับนะสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ ก็วันนี้ครับขอมาอัปเดตนะฮะรวมเกจิกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ พี่ๆลองเลือกชมมันได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการที่1ครับขอนำเสนอนะครับ เป็นเหรียญเสมานะฮะนะครับเหรียญเสมาก่อนเลยนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาไล่สีครับเลขค้นเบอร์220เนี่ยนี่ฮะ นะครับนะองค์ละ200 บาทนะครับนะรายการที่1นะครับหลวงพ่อทองพ่อคูณนะครับนะนี่ฮะมี3องค์นะพี่นะต่อมาเป็นเสมาเนื้อทองทิพย์ครับเลขค้นเบอร์524ครับ เสมาเนื้อทองทิพย์524ครับรายการที่2นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ200 บาทนะครับจับคู่350 บาทราคาเดิมนะพี่นะ ต่อมารายการที่3ครับเลขค้นเบอร์283ครับรายการที่3เลขค้นเบอร์283ครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการที่3นะครับนะเนื้อปีกเครื่องบินเนื้อปิ่นโตนะครับเบาๆนะฮะลงยาราชาวดีครับรายการที่3นะครับ200 บาทเท่ากันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่4ครับขอนำเสนอเป็นเหรียญเสมาหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเจริญพรนะครับหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่เถิงพุทธาวิเศษครับเลขค้นเบอร์149ครับรายการนี้เรียบกรอบลงยาราชาวดีเนื้อทอง เนื้อหล่อครับเนื้อหล่อนะครับเนื้อหล่อชุบกันไหลเงินนะครับรายการที่4นะครับนะ350 บาทนะครับ ต่อมารายการที่5นะครับเป็นรายการเดียวกันนะพี่จ๋านะครับรายการที่5นะครับองค์นี้จะเป็นเลขโค้ดเบอร์172นะครับเลขโค้ดเบอร์172นะครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่6จะเป็นลงยาพื้นน้ำเงินนะฮะรายการที่6จะเป็นลงยาพื้นน้ำเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์332นะครับเลขโค้ดเบอร์332นะครับนี่ฮะ รายการที่6นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่789 789ขออัปเดตนะครับรุ่นยอดรวยๆนะครับ12นักษัตริย์นะครับนะหลวงปู่ศิลานะครับนะเหลือเพียงแค่3องค์นะมาเริ่มจากปีมะแม่ปีมะแม่ก่อนเลยแล้วกันนะครับนะฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์2206ครับนะครับเลขค้นเบอร์2206นะครับรายการที่7นะครับนะฮะรายการนี้ครับปีนะฮะ นี่ปีมะเมียนะครับนะปีมะเมียนะครับไม่ใช่พี่ปีมะแม่ครับนะฮะนี่ นะครับแต่รายการที่7นะครับองค์ละ250 บาทนะครับ250 บาทนะครับต่อมาอีกองค์หนึ่งครับรายการนี้เป็นผิวรุ้งเมื่อกี้เป็นผิวโบราณนะครับเลขค้นเบอร์386ฮะเลขค้นเบอร์386ครับรายการนี้ฮะรายการที่8นะครับ250 บาทเท่ากันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9ครับรายการที่9เป็นผิวรุ้งครับรายการนี้นะครับเป็นปีกุลนะครับ รายการนี้เป็นปีกุลนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์2698นะครับ2698นะครับรายการที่9นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10ครับขอเสนอนะฮะที่ชุดนี้นะฮะ รายการที่10นะครับแป๊บนึงพี่นะ รายการที่10นะครับเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อพัดนะครับนะฮะรายการที่10เป็นเหรียญสแตมป์พ่อพัดนะครับรุ่นสแตมป์เจริญโชคนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์1646ครับรายการนี้150 บาทนะครับ150 บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับรายการที่11รายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับเหรียญสแตมป์เจริญโชคหลวงพ่อพัดครับแท้ทันหลวงปู่แน่นอนเลขคนเบอร์404ครับรายการนี้ก็150 บาทแต่ถ้าพี่ๆรับ2องค์นะครับผมคิดเพียงแค่250นะรับ2องค์ผมคิดเพียงแค่250 บาทครับนะพิเศษให้นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12นะครับขอเป็นนะฮะรุ่นนี้ครับรุ่นหนุนดวงยกช่อฟ้าครับนะรายการนี้เป็นกำไลทองคำตะกรุดทองคำนะครับและก็ลายล้อมไปด้วยแต่การตะกรุดทองทิพย์อีก8ดอกด้านข้างนะครับนี่ฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข57รายการนี้แบ่งปันให้พี่อยู่ที่700 บาทนะครับรายการที่12นะครับ700 บาทนะครับ ต่อมารายการที่13ครับ13รายการนี้เพิ่งถึงเลยนะครับเป็นรายการตะกรุดทองคำอีกหนึ่งรายการฮะ นะครับเดี๋ยวเปิดสดๆเลยพี่นะ รายการนี้ครับเป็นรายการที่13นะครับรายการนี้ตะกรุดทองคำเช่นเดียวกันครับนี่ฮะ แบบนี้พี่นะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อสายรุ้งครับกำไลทองคำนะครับตะกรุดทองคำ1ดอกและตะกรุดทองทิพย์ล้อมอีก8ดอกนะครับรายการนี้ก็700 บาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับแต่ถ้าพี่รับคู่นะฮะเดี๋ยวผมให้พิเศษนะครับทักมาได้เลยถ้าเอาคู่ผมให้พิเศษนะครับเหลืออยู่2องค์นะครับสำหรับรายการตะกรุดทองคำหลวงปู่ศิลาครับนี่ฮะ นี่ฮะ เอาไปครับนะรายการที่13ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่14 15ครับ14 15รายการนี้เป็นตะกรุดเงินครับนะฮะรายการที่14ตะกรุดเงินครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์123เลขเรียงครับรายการนี้เอาไป300 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่15รายการนี้ก็เป็นองค์เขียวครับนะตะกรุดเงินเหมือนกันพี่ชายนะฮะตะกรุดเงินเตรียมสุกเลขคนเบอร์107ครับรายการนี้เอาไป300 บาทครับเหลือ2องค์ท้ายแล้วพี่นะครับถูกใจใครนะปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ นะครับ รายการที่16ฮะ นะครับ16ขอเปิดเป็นคู่ครับนะคู่นี้300 บาทนะครับคู่นี้300 บาทครับรายการนี้เป็นนะครับมหาอุดพิทักษ์ไทยครับนะวัดแจ้งในหลวงปู่ศิลานะครับนี่ฮะ หลวงปู่ศิลานะครับรายการของแจ้งในนะครับรายการนี้ให้คู่ละ300ครับเลือกได้เลยนะพี่นะ คู่ละ300นะครับเลือกถูกใจเลือกได้เลยพี่รายการนี้รายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7ขอเปิดเป็นคู่ครับนะเหลือ4องค์สุดท้ายแล้วนะครับรายการนี้เปิดเป็นคู่ครับนี่ นะครับเอาไปเลยพี่ชายนะครับนะคู่นี้ครับคู่ที่17นะครับเอาไปเลยครับนะ300 บาทพี่นะวันนี้พิเศษให้เลยนะครับนะรอระหว่างรอรุ่นใหม่ออกนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่8มันข้างก้นบาทนะครับตอนนี้นะเหลืออยู่2องค์สุดท้ายครับองค์ละ300พี่นะคู่ละ500นะครับนะเหลือ2องค์ท้ายข้าวก้นบาทนะครับหลวงปู่ไปคำข้าวนะครับนะเอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้300 บาทนะครับรายการที่18ต่อมารายการที่19ครับรายการที่19รายการนี้ครับเป็นลายเซ็นครับยุ่นยกช่อฟ้าเป็นเนื้อตะกั่วครับเป็นเนื้อตะกั่วเซอร์ไพรส์กำไลครับนี่ฮะ รายการนี้เป็นกำไลทองทิพย์คู่นะครับรายการที่19ด้านหลังเป็นลายจานเกจิตะกั่วครับนะเลขโค้ดเบอร์32ครับรายการนี้แบ่งปันที่450นะฮะ รายการที่19ต่อมารายการ20ครับรายการนี้ก็รอยจานเหมือนกันพี่นะนี่ฮะรอยจานเกจิเลขโค้ดเบอร์19ครับรายการนี้ก็450 บาทถ้ายกคู่นะเอาไปเพียงแค่800 บาทพี่ยกคู่เอาไป800 บาทครับพร้อมของแถมครับนะตอนนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ20รายการนะ EP เย็นนี้ชอบถูกใจรายการไหนลองเลือกเข้ามาได้เลยสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ